สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามและชาวอาเซียน เมื่อพวกเขาได้เห็นรายชื่อของทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ โดยในวันนี้นะครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้ประกาศรายชื่อ สามสิบ นักกีฬาฟุตบอลชาย สำหรับทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ ระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม และที่สำคัญได้เรียกตัวนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ต่างแดนอย่างชนาธิป สองกสิน ธีราทรบุญมาทัน ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร โจนาธานเข็มดี และกวินธรรมสัจจานันท์ ได้เข้าร่วมในรายการนี้อีกด้วย เรามาดูกันว่าชาวเวียดนามและชาวอาเซียนจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อการประกาศรายชื่อของทีมชาติไทยในครั้งนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกของชาวเวียดนามกันเลยนะครับ โดยเขาได้เข้ามากล่าวว่า ดูจากรายชื่อนี้แล้ว เวียดนามถือว่าเจองานหนักเลย ถ้าต้องเจอไทยในรอบชิงชนะเลิศ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมา เขาได้เข้ามากล่าวไว้ตรงนี้ว่า ไทยน่าจะกลับมาได้แชมป์อีกครั้ง เวียดนามยากที่จะสู้ได้ แต่ก็หวังว่าเราจะทำได้เช่นกัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา นึกว่ากองหน้าไทยจะมีสุพนัทเหมือนตา อยู่ภายในทีมด้วย แต่ธีรศิลป์แดงดายังอันตรายอยู่ ต้องระวัง มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา ฉันมองว่าชุดนี้เป็นชุดที่แข็งแกร่งที่สุดของไทยแล้วในตอนนี้ แต่ก็ไม่ต่างอะไรมากจากตอนที่เกียรติศักดิ์คุมอยู่ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมา จากรายชื่อนี้ไทยในรายการนี้ถือว่าแข็งแกร่ง หวังว่าจะได้เจอกันในรอบชิงชนะเลิศ มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา เขาก็ได้เข้ามากล่าวด้วยความสงสัยนะครับว่า กองหน้าไทยที่ส่งมามีแค่นี้เหรอ แสดงว่าไทยตอนนี้ขาดแคลนกองหน้าจริงๆ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมา ถือว่าแข็งแกร่งนะ แต่ไทยก็ต้องระวังมาเลเซียมากกว่าเวียดนาม เพราะพวกเขาคอยขัดขวางไทยอยู่ในทุกรายการ มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา การที่จะได้เห็นไทยเรียกตัวชนาธิปและธีราทรมาพร้อมกันแบบนี้มันคุ้มค่าต่อการรอคอยมาก ถ้าจะได้เจอกันในเวลานี้ ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้เข้ามากล่าวด้วยความมั่นใจตรงนี้ว่าไทยคงกำลังอยากจะล้มเวียดนามที่ทุกคนยอมรับว่าเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนในเวลานี้อยู่ ความคิดเห็นถัดมา นักเตะที่เล่นอยู่ต่างแดนของไทยดูน่ากลัวมาก ถือว่าเหมาะสมถ้าต้องเจอกับเวียดนามในเวลานี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา เราเจอกับทีมใหญ่ๆมาพอสมควร เมื่อเจอกับไทยมันไม่ใช่เรื่องยากของเวียดนามอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าผู้เล่นไทยจะมาจากไหน ผลออกมาก็คงเหมือนเดิม มาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนต่อมา เขาได้มีมุมมองตรงนี้ว่าทีมชาติไทยชุดนี้ถือว่าเป็นงานยากเลย แต่ถ้าเจอกันในรอบชิง เวียดนามสามารถชนะได้ คนไทยจะได้ไม่มีข้ออ้างใดอีกต่อไป มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา แบบนี้สิถึงจะสนุก เชื่อว่าในรอบรองชนะเลิศ ไทยจะต้องเจอกับมาเลเซียก่อน บางทีเราอาจจะไม่ได้เจอกันในรอบชิงก็ได้ ความคิดเห็นต่อมา โอ้โห ไทยมีนักเตะจากยุโรปถึงสามคนเลย แบบนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะ ถ้าเราต้องเจอกับมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมา เขาได้เข้ามากล่าวตรงนี้นะครับว่า หลังจากที่เวียดนามแพ้มาตลอดในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ฉันแค่หวังว่าเราจะผ่านเข้ารอบชิงให้ได้ก็ดีใจแล้ว มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมา ทุกคนที่เล่นในต่างแดนของไทยนั้นอันตราย พวกเขามีความสามารถทุกคน แต่ฉันยังเชื่อในความสามารถของโค้ชปาร์คและผู้เล่นของเวียดนามทุกคน มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา หลายๆทีมสามารถเรียกตัวนักเตะที่เล่นต่างแดนได้ แต่เวียดนามยังคงใช้ตัวเดิมๆที่แพ้ตลอดรายการมารวมตัวกัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา เขาได้เข้ามากล่าวเอาไว้ตรงนี้สั้นๆนะครับว่า สุดท้ายทีมชาติไทยก็ต้องเรียกตัวเจ้าคนแคะอย่างชนาธิปและธีราทรอยู่ดี และจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับว่า ก็ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งเมื่อกี้ ไทยไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบเวียดนามทำได้ ดังนั้นพวกเขาจึงใช้ผู้เล่นทั้งหมดที่มีในรายการนี้เพื่อแก้หน้าไง แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเวียดนามที่จะได้แก้แค้นตอนที่พวกเขาหัวเราะเรา และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวเวียดนาม โดยเขาได้เข้ามากล่าวตรงนี้นะครับว่า นักเตะเวียดนามของเราชนะในเรื่องพละกำลังแน่นอน เพราะผู้เล่นไทยไม่ได้รวมตัวกันนานเหมือนกับเวียดนาม เราจะต้องวิ่งไล่ตลอดเพื่อที่จะให้เขาไม่สามารถครองบอลได้ ต่อมาจะเป็นความคิดเห็นของชาวอาเซียนแล้วนะครับ โดยชาวอาเซียนคนแรกได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นตรงนี้ว่า ดูจากสถานการณ์ตอนนี้แล้ว น่าจะมีเพียงไทยและเวียดนามที่สามารถคว้าแชมป์ในครั้งนี้ได้จากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา ธีรศิลป์ สุภโชค ธีราทร และชนาธิป ทั้งสี่คนนี้คือผู้เล่นที่อันตรายมาก ถ้าได้เจอไทยควรระวังพวกเขาไว้จากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา ฉันเชื่อว่า aff Suzuki Cup ครั้งนี้ ไทยจะสามารถคว้าแชมป์ได้ เพราะไทยมีผู้เล่นหลักอย่างธีราทรจากโยโกฮาม่า เอฟมารินอส และชนาธิปจากคอนซาโดเลซัปโปโรจากฟิลิปปินส์ มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้แสดงความคิดเห็นประชดประชันทีมของตัวเองด้วยนะครับ โดยเขาได้แสดงความคิดเห็นว่า ไทยเรียกตัวผู้เล่นทุกคนอย่างเต็มกำลัง ซึ่งต่างจากมาเลเซียที่โค้ชเรียกผู้เล่นสำรองมาเข้าแคมป์ เพราะไม่ต้องการให้ตัวหลักของทีมชาติต้องเหนื่อยจากมาเลเซีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา ว้าว ไทยจัดชุดที่แข็งแกร่งที่สุดมาเพื่อต่อสู้กับทีมอย่างติมอร์เลสเต้ ทีมสุดแกร่งในกลุ่ม เอ จากอินโดนีเซีย แหม มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา ขอให้ทีมชาติไทยโชคดีในรายการนี้ และนี่คือทีมที่น่าสนใจมากจากกัมพูชา ความคิดเห็นต่อมา ทีมชุดนี้ของไทยฉันเชื่อว่าสามารถไปในรอบชิงได้สบายเลย ขอให้โชคดีนะจากเมียนมา มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา โค้ชคนใหม่ของทีมชาติไทยชุดนี้จะเหมือนกับโค้ชญี่ปุ่นคนก่อนไหมนะ จากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้เข้ามากล่าวตรงนี้นะครับว่าจะเอาชุดไหนมาก็เท่านั้น ยังไงถ้าเจอกับมาเลเซียก็จอดเหมือนเดิม เพราะเจอกันห้าครั้ง มาเลเซียชนะสาม เสมอสอง จากมาเลเซีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา ถือว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดของไทยในเวลานี้ แต่ฟุตบอลเป็นไปได้หมด เพราะไทยรวมตัวกันน้อยมาก ถ้าพลาดมาไทยก็คงไม่มีข้ออ้างอะไรอีกต่อไปจากมาเลเซีย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวอาเซียนคนสุดท้าย โดยเขาได้เข้ามากล่าวตรงนี้ว่า ชุดนี้ของไทยน่าสนใจมาก มีโอกาสสูงที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิง แต่ต้องระวังเวียดนามกับมาเลเซียไว้จากเมียนมา และนี่ก็เป็นความรู้สึกบางส่วนของชาวเวียดนามและชาวอาเซียน ต่อการประกาศรายชื่อ สามสิบ ผู้เล่นของทีมชาติไทยชุดนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ